สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ
โดนๆมาพอกัน
วันนี้ยายดามาเที่ยวที่
มาแม่มาแม่
อ่า
ก็ยังคิดเจ้าอีกเขาว่านี่ใช่อยู่ว่า
งานวันมาฆ บูชา ที่อำเภอกมลาไสย พระธาตุยาคูนะคะ เพื่อนๆ
มาไม่มีไอ้ไหมมา นิ้วมาเร็วมา
ปีนี้สุดยอดเลย ตุงสวยมาก ดูเพื่อนๆดู ดูตุงด้วยกัน สวยมาก ทะเลตุงที่วัดพระธาตุยาคู ครบรอบวันมาฆบูชา ยายดาก็เลย พาเพื่อนๆมาดูตุงปีนี้สีชมพูเยอะมาก สวยมากเลยค่ะ
ไปไปเข้าห้องน้ำ
มันก็งานคือกันแล้วแบกกินยาฉีดฮอร์โมนฉีดยาฆ่าหญ้าเอื้อน
เอาพูดชิมตัว มายังแรงมันก็พูดคืนยังแรง
ได้ต้องยี่สิบห้ากิโลเนาะ
งาม
งาม ไป พระธาตุยาคู
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตามยายดามาค่ะ มาดูความสวยงามอลังการ ทะเลตุง เฉลิมฉลองวันมาฆบูชา ที่วัดพระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพื่อนๆ มาดูตรงนี้เป็นอุโมงค์ ยิ่งสวย ดูอุโมงค์ตุง ดูค่ะเพื่อนๆดู ตรงนี้เป็นอุโมงค์ตุง
ก็ฟ้ามาถ่ายที่ลูก
สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
เขียวนี่ก่อไทย นี่แม่ยายมันเป็นโค้ง
ตอนนี้ยายดาพามุดเข้ามาในอุโมงค์นะคะ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ตุง
มาถ่ายป้าป้าไปถ่ายกับโมนี่
สวยจริงๆค่ะ ยายดามาทุกปี คือมันไปที่ไหนก็ไม่เหมือนที่วัดพระธาตุยาคู ตุงสวยมาก ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนั้น จะนำผ้าขาวม้า มาทำเป็นร่ม ดูเพื่อนๆดู เป็นร้านอาหาร ไอเดียในการทำร่ม สวยงามค่ะ ฝั่งนี้มาดูค่ะ โอ้ อันนี้คงเป็นลายใหม่ ลายใหม่สวยมาก สวยจริงๆ ลายใหม่นะคะเพื่อนๆ สวยมาก ลายใหม่ ทะเลตุงนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆ
ขอต้อนรับ คณะสายบุญ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว
มาดูลายนี้เพื่อนๆ ลายนี้ยิ่งสวย
ท่านที่กราบสักการะบูชาองค์พระธาตุยาคู นะครับขอพรเสร็จ อย่าลืมไปหาอะไรทาน นะครับที่ตลาดเก่า
สวยจริงๆ
มีอาหารหลากหลายชนิด
คนไหนไม่เคยเห็นให้มาเที่ยวที่
เอาปัจจัยใส่ตู้คุณแม่
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ปัจจัยหยอดตู้
ช่วงนี้ ก็จะเริ่มจาก
นางฟ้าจับไม่ได้อาบัติ
อ่า ขึ้นแปดค่ำเดือนสาม
หยอดตู้
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
นะครับทุกบาททุกสตางค์
วันที่สิบเจ็ด
เงินของพวกท่าน
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
นะครับจะนำไปเกิดสุข
เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้มาก็
นะครับจะบูรณะ
ให้มาเที่ยว
หยอดตู้เลยคุณพี่หยอดตู้นำปัจจัย
ยังมีเวลานะคะเพื่อนๆ เก้าวันเก้าคืน
นำดอกไม้
ยายดาขอเชิญชวนเพื่อนๆมาดูโอ้ยสวยงามจริงๆ
นำดอกไม้ธูปเทียน นะครับไปบอกกล่าวขอพร
ตรงนี้จะเป็นสีเหลือง
องค์พระธาตุยาคูของเรา
สีเหลืองอยู่ตรงกลางแล้วก็ ลายล้อมไปด้วยสีม่วง
อยากจะพิเศษ
และสีชมพู
นะครับพิเศษคู่ละหนึ่งร้อยบาทขันปากเป็ด
ดูค่ะ สวยงามมาก
นะครับไหว้องค์พระธาตุ
อยากให้ทุกคนมาเที่ยว
นะครับเป็นชุดสวยๆกับๆหนึ่งร้อยบาท
อยากให้ทุกคนมาดู มันอลังการมาก สวยจริงๆ
นะครับให้ท่านไปขอพร นะครับอยากจะสอบนายสิบสอบตำรวจสอบทหาร ลั่นของชัยหน่อยครับคุณลุง ลั่นของชัยให้เสียงดังกึกก้องหน่อย นะครับขอพรเก้ามงคลเก้าที เอ่อ เอ่อบอกบุญบอกกุศล ขอให้ข้าพเจ้า จงมีอายุ ยืนยาว นะครับเสียงดังไกลก้องกังวานเหมือนค้อง นะครับวันนี้ได้มาร่วมอนุโมทนา นะครับสืบสานประเพณีวัฒนธรรม นะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ลานพระธาตุยาคูของเรา นะครับงานมาฆบูรณะปี
สวยมากเพื่อนๆสวยมาก
นะครับพร้อมกับ
สวยจริงๆ
ร่วมถ่ายรูป นะครับกับทะเลตุง นะครับประมาณพันกว่าต้น
มันสุดที่จะบรรยายเลยสวยมาก
นะครับของพี่น้องชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
อันนี้คือเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับทั้งสิบแปดอำเภอ นะครับโดยเฉพาะอำเภอกำมะลาไสยของเราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่บ้าน
โดยเฉพาะ
นะครับที่ได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรม
อำเภอกมลาไสยนะคะเพื่อนๆดู
นะครับให้สถานที่ของเรางดงามปัจจัยใส่ตู้
ยิ่งใหญ่อลังการ สมโภชพระธาตุยาคู
นะครับนำดอกไม้ธูปเทียนลั่นคล้องชัยนะครับให้ดังกึกก้องเขียนชื่อเลยลูกเขียนชื่อ
ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ย จะมีไฟแสงสียิ่งจะสวย
นะครับนางฟ้าของเรามาอีกแล้วนะครับได้มาหยอดตู้เป็นจำนวนเงินยี่สิบบาท
อันนี้ยายดามาตอนกลางวัน
นะครับสาธุสาธุนำดอกไม้ไปเก่าขอพรเด้อคุณพี่นะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับมีอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนาสารสมบัตินะครับเฮงเฮงรวยๆไปทางนู้นคุณพี่นะครับไปหยอดตู้ทางนู้น นะครับรับดอกไม้ธูปเทียนไปขอพร ประกาศประชาสัมพันธ์ ท่านเจ้าของรถ อักษรบอใบไม้ยอยักษ์ ห้าห้าสี่สี่ กาฬสินธุ์ ให้ท่านเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยครับ ท่านเจ้าของรถ
นั่นคือพระธาตุยาคูนะคะเพื่อนๆ
ตรวจอักษรบอใบไม้ยอยักษ์ หมายเลข ห้า ห้าสี่สี่ กาฬสินธุ์ ให้ท่านเคลื่อน ย้ายรถของท่านด้วยครับขอบคุณครับ ครับกลับเข้าสู่
ดูสีม่วงเพื่อนๆยายดาจะพามาดูสีม่วง
นะครับลานบุญของเรา นะครับท่านที่ จะมาร่วมบูชาดอกไม้ นะครับนำปัจจัยใส่ตู้อธิษฐาน ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า นะครับจงมีความสุขแน่ นะครับมีอายุยืนยาว นะครับเฮงเฮงรวยรวย นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง เอามาทางนี้คนที่มาทางนี้เสียก่อน มาทางนี้ นะครับมาร่วมอนุโมทนานะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะครับไปขอพรสักการะ นะครับบูชากราบไหว้ นะครับวันนี้ได้พบกับ ท มีความสวยๆงามจากตำบลหลักเมืองของเรา นะครับมีทั้งชายหล่อหญิงงาม
มาดูสีแดง เพื่อนๆมาดูสีแดง
นะครับได้มาร่วม นะครับ สืบสานประเพณีนะครับที่กองอำนวยการของเรา นะครับขอขอบคุณคณะทีมงานของท่านกำนันทวินชัยคำนวณ นะครับนำคณะชุดรักษาความสงบภายในหมู่บ้าน นะครับมาดูแลรักษาความปลอดภัย รักษาความเรียบร้อย
มาดูตรงนี้
นะครับ
สลับสี
เจ้าหน้าที่ นะครับทุกฝ่าย นะครับตรงไหนที่บกพร่อง นะครับก็ขอให้ท่านได้ช่วยกันดูแล นะครับดูแลนักท่องเที่ยว ดูแลคณะสายบุญ นะครับที่มาร่วมงานกับเรา นะครับให้มีความสุขกายสุขใจ สำหรับห้องน้ำห้องสุขา นะครับห้องน้ำห้องสุขาอยู่ทางทิศใต้ หลังกองอำนวยการของเรา นะครับ ท่านที่อยากจะปลดทุกข์
สุดอลังการ
นะครับห้องน้ำสะอาดสะอาดทางด้านทิศใต้
สุดที่จะบรรยายค่ะเพื่อนๆสุดที่จะบรรยายจริงๆ
นะครับของกองอำนวยการของเรา
มันสวยงามมาก
ทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่ซุ้มประตูทางเข้า
คนไหนไม่ได้มาก็
นะครับห้องน้ำสะอาด
ดูคลิปกับยายดา
นะครับปลดทุกข์อย่างสุขใจ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ
นะครับที่ด้านหน้านะครับขอบคุณครับ ครับในช่วงโอกาสนี้ นะครับท่านที่เดินทางมาร่วม
สวัสดีค่ะ
นะครับใน